แนวโน้มราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อล่าสุดเนี่ยจีนมีการประกาศออกมาว่าหยุดเข้าซื้อทองคำแล้วนะครับ ทองคำเนี่ยร่วงลงมากระจายเลยนะ ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อติดตามได้ในหัวข้อ ทองคำร่วงลงมาตามนัด จุดเข้าซื้ออยู่ตรงไหน
ซื้อขายทองคำแท่งรับทองได้จริง ไม่ใช่แค่การเทรดตั๋วสัญญา เปิดพอร์ตกับ InterGOLD โทร 02 222 0007 ได้เลย
สวัสดีครับพบกับผมกับไผ่เป็นเทรดเดอร์ InterGOLD นะครับเจออีกแล้ววันจันทร์เวลาเดิมเลยนะครับก็ใครยังไม่เคยตามรายการของเราต้องบอกว่าเราเนี่ยพูดอะไรบ้างนะรายการของเราเนี่ยจะพูดถึงข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมานะมีอะไรบ้างแล้วก็จะพูดถึงข่าวสัปดาห์นี้ที่ต้องเจอกันนะว่ามีอะไรบ้างและถัดไปจะพูดถึงคอนเทนต์ต่างๆนะครับเป็นเนื้อหา macro อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคอนเทนต์ที่มันสามารถคนฟังสามารถเอาไปใช้ต่อยอดในสินทรัพย์อื่นๆได้ไม่ใช่แค่ทองคำนะครับประมาณนี้ และในส่วนถัดไปจะเป็นในส่วนของเทคนิคนะครับก็จะกราฟเอากราฟขึ้นมาโชว์กันนะว่าจะหุ้นน้ำมันทองคำหรือว่าคริปโตเนี่ยแล้วแต่โอกาสเลยนะครับ ดูว่าตอนนี้เงินมันไหลไปตรงไหนนะครับสัมพันธ์อะไรกันบ้างนะครับมันก็จะเกี่ยวกับทองคำด้วยนะประมาณนี้เนาะส่วนสุดท้ายเลยจะเป็นช่วงตอบทางบ้านนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ได้เลยใต้คลิป YouTube นี้นะครับแอดมินเขาจะคอยไล่ตอบให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางคำถามเนี่ยอาจจะน่าสนใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากจะหยิบมาตอบในรายการก็จะมีนะในช่วงตอบทางบ้านนะก็รอฟังดูได้นะคำถามใครจะโดนมาตอบแล้วก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ให้ผมเอาไปตอบในเป็นเนื้อหาถัดไปในคลิปถัดไปได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองถามกันมาดูเกี่ยวกับลงทุนนะก็ได้หมดเลยนะครับประมาณนี้ถ้าตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็จะบอกว่าตอบไม่ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะโอเคครับก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนจะไปเริ่มหมดทั้งมวลนะเรามาเริ่มกันที่ อัปเดตราคาทองคำวันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ราคาทองคำวันนี้นะครับก็อยู่ที่ 40,052 นั่นเองนะครับหรือว่า 40,050 นั่นเองนะก็ต้องบอกว่า ลงมาตามคาดนะครับก็เรียกได้ว่าปรับฐานใหญ่นั่นแหละที่ผมให้รออยู่ที่ 40,000 นั้นมาแล้วนะครับแล้วก็หลุดไปแป๊บหนึ่งด้วยแต่ก็ ประมาณนี้เป็นแค่การประมาณก็อยู่ในตรงนี้พอดีเลยคือเรียกว่าบังเอิญนะครับ ถามว่าลงมาเพราะอะไรก็ต้องบอกว่าจากข่าวสัปดาห์ก่อนเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขว่างงานออกมาดีออกมาแย่นะครับจริงๆทองต้องขึ้นใช่ไหมแต่โดยรวมแล้วก็จะมีข่าวเรื่องของจีนหยุดซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทองก็ลงมาเอาง่ายคือมีเหตุผลต่างๆนานานะครับแต่จริงๆเนี่ยผมเคยอธิบายไปแล้วว่าเขาเนี่ยเริ่มขายมาก่อนหน้านี้เป็นเดือนกว่าแล้วซึ่งนั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมบอกว่ามันน่าจะเป็นการปรับฐานใหญ่ใช่ไหม ซึ่งวันนี้เนี่ยโอเคก็มีการประกาศออกมาชัดเจนแล้วแหละซึ่งการที่เขาประกาศออกมาเนี่ยผมก็จะบอกว่าแสดงว่าเขาต้องการให้ราคามันลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้า 23,000 เอ้ย 2,300 เหรียญที่ผมแนะนำไว้เนี่ยนี่คือจุดเข้าซื้อแรกนะครับตรงนี้เนี่ยใครที่ไม่มีของเลยต้องเข้าซื้อแล้วส่วนใครที่มีของหรือมือคันเนี่ยก็ต้องเริ่มเข้าซื้อแล้วแต่ผมต้องบอกว่า ทองคำเนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่แต่ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตลาดเนี่ยเขาจะพยายามให้ตลาดกลัวในช่วงเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องลงได้อีกลงแค่ตรงนี้ยังไม่กลัวมันต้องลงหลุดไปเลยหลุด 2,280 ลงไปนะครับตลาดจะเริ่มกลัวแล้วเพราะเนี่ยลงไปต่ำกว่านั้นลงไปเนี่ยจะยิ่งดี 2,250 นะครับต้องมีรอหรือ 2,200 ถ้วนเนี่ยต้องมีก็คือมีโอกาสถึงนะครับเราก็แค่ทยอยซื้อผมเนี่ยก็ประมาณชัดเจนไม่ได้แต่ที่แน่เนี่ยราคาตรงนี้เนี่ยคือโอเคต้องเริ่มซื้อแหละแต่ว่าไม่ใช่ว่าซื้อ all in นะครับประมาณนี้เพราะว่ามีโอกาสได้ราคาสวยกว่านี้เหมือนกันก็หน่วยทยอยสุ่มซื้อไปแต่ว่าตรงนี้เริ่มซื้อได้แล้วนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ เพราะยังไงเนี่ยอะไรนี้พอปลายปีไปเนี่ยยังไงซะทองคำจะขึ้นอยู่ดีนะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวมันจะมีข่าวแบบเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจถดถอยอะไรมาเองนะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงนี้จะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับประมาณนี้เนาะที่ควบคุมไม่ได้นั่นเองที่ผมพูดมาตลอดเนาะโอเคเราไปเข้าสู่รายการหลักกันเลยดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของเรามาเริ่มกันที่อัปเดตข่าวสัปดาห์ก่อนกันเลยก่อนเลยแล้วกันครับก็สัปดาห์ก่อนเนี่ยต้องบอกว่า ตัวเลขภาคการผลิตเนี่ยจะอยู่ออกมาหดตัวนะครับก็เรียกได้ว่าภาพรวมเอเมริกาเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับภาพการผลิตหดตัวแต่ว่าที่แน่เนี่ยพอมาดูภาคบริการก็ยังขยายตัวอยู่นะครับเรียกได้ว่ามันเหมือนเดิมเลยคือเศรษฐกิจอเมริกาที่มันดีมาถึงวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าภาคบริการเขามันยังดีอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้น ถามว่าเอ้ยมันจะแย่ไหมผมว่ามันก็ยังไม่แย่ขนาดนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวข่าวเงินเฟ้อเนี่ยก็จะกดดันทองคำต่อไปเพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้แย่อย่างที่คนคิดนะครับประมาณนี้ รวมถึงตัวของจ้างงานอเมริกาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะแย่กว่าเดิมนะครับจาก 3.9 เป็น 4 นะครับ แต่ 4% เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับไม่ได้แย่มากเลยนะครับเมื่อเทียบกับ ในทั่วๆไปในค่าเฉลี่ยนะครับหรือว่าในอดีตนะครับ 4% ถือว่ายังไม่ได้แย่แค่มันทรงเหมือนจะแย่เอาง่ายคือถ้าเดือนถัดไปมันพุ่งขึ้นมากกว่า4เป็น 4.2 4.1 4.2 4.3 อะไรว่าไปเนี่ยอันนี้ทรงมันจะเริ่มชัดแล้วเฮ้ยมันเริ่มแย่จริงนะอะไรเงี้ยอันนี้ทองจะขึ้นแรงแต่ว่าเนี่ยคือแค่ขึ้นมา4เนี่ยถือว่า ไม่ได้ผิดคาดอะไรมากคือมันก็ไม่ได้แย่มากก็แค่โซโซนะครับตรงกลางอ่ะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำมันก็เลยไปคิดถึงปัญหาเงินเฟ้อมากกว่าเพราะฉะนั้นโดยรวมก็เลยทองคำก็เลยลงมานั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็นหลักการทั่วๆไปอยู่แล้วคือพูดง่ายๆเศรษฐกิจอเมริกามันยังแข็งอยู่นะครับเราแค่คิดกันเองว่ามันจะแย่แล้วแต่ว่ามันยังไม่แย่ซึ่งผมก็เชื่อว่ามันจะแย่นะแต่แค่ไม่ใช่ตอนนี้นั่นเองนะนึกออกไหมอาจจะเป็นปลายปีอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ถัดมาเนี่ยจะเป็นข่าวตัวของ EU นะครับหรือว่ายุโรปนะที่จะมีการผลการเลือกตั้งพวกสมาชิกในยุโรปเนี่ยมันน่าจะใกล้ประกาศแล้วในวันนี้นั่นเองเดี๋ยวรอตามดูผลก็ได้แต่หลักๆไม่มีผลต่อราคาทองคำระยะสั้น จะมีในระยะยาวนะครับซึ่งมันจะมีเกี่ยวกับนโยบายพวกสงครามการค้าหรือว่าการความขัดแย้งระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเสียงที่มันนำมาเนี่ยจะเป็นเสียงในฝั่งของ เชียร์อะไรนะอย่างเช่นสงครามคนที่ไม่เห็นด้วยกับยูเครนรัสเซียเนี่ยมีได้ที่นั่งมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ยูเครนเนี่ยจะไม่ได้รับการสนับสนุนมากเท่าเมื่อก่อนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง พวกตรงนี้อาจจะทำให้ขั้วอำนาจเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนฝั่งได้ก็ต้องตามดูแล้วกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็แค่เป็นแบบ ยังไม่ได้สำเร็จลุล่วงชัดเจนในการเลือกตั้งนะแล้วก็ทำเสร็จก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วจะเดินไปทางไหนก็ต้องรู้นโยบายเขาต่อนะประมาณนั้นเนาะ แต่โดยรวมเนี่ยคือ ผมเชื่อว่า ชุดใหม่ที่จะได้ขึ้นมาเนี่ยท่านดูแนวโน้มนะจะแบบมันจะมาทางหัวแบบ ไม่อยากให้เงินเฟ้อเกิดในยุโรปนะครับอยากจะให้เงินเฟ้อจบลงเราไม่สนใจพลังงานสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้คนในยุโรปจ่ายค่าใช้จ่ายแพงมากแล้วซึ่งตรงนี้ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ถ้าคุณจับมือกับจีนมากขึ้นนะ <laughs> คือถ้าคุณเปิดรับจีนมากขึ้นเนี่ยหรือว่าไม่ sanction เหมือนที่อเมริกาทำเนี่ยมันก็จะมีของถูกเข้ามาในประเทศมากขึ้นใช่ไหมโอเคแหละถึงแม้ว่ามันจะตีตลาดของในยุโรปได้ก็จริงนะแต่ว่าแน่ๆเลยคนในยุโรปจะได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะ เรียกว่าอะไรอะ ข้าวของมันจะถูกลงนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะก็ แต่มันก็เป็นเรื่องสงครามการค้านะพวกนี้มันก็มีอเมริกาอยู่ด้วยนะบางทีจะเปิดรับมากๆเนี่ยมันก็ไม่ถูกกับลูกพี่อีกนะครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องตามดูไปว่ายุโรปจะ action อย่างไรต่อนั่นเองนะ แต่พูดง่ายๆก็คือถ้ามันออกมาทางที่สนับสนุนแบบไม่ได้กดดันจีนเหมือนเมื่อก่อนหรือว่าเปิดรับจีนมากขึ้นเนี่ยหุ้นจีนจะเป็นบวกมากนั่นเองนะครับซึ่งหุ้นจีนก็ยังถูกอยู่นะก็พูดไปตลอดก็คือน่าเก็บนะครับ โอเคก็ถัดมาเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่า มาดูในอุตสาหกรรมของเวียดนามบ้างนะอันนี้คือ VinFast นะรถไฟฟ้าเวียดนามที่มี IPO ในอเมริกาใช่ไหมก็ต้องบอกว่าตอนนี้ขาดทุนต่อเนื่องนั่นเองคือต้องเข้าใจว่ารถไฟฟ้าเนี่ยแข่งกันดุเดือดมากก็จะเริ่มมีคนที่ตายไปตายไป อันดับหนึ่งของเวียดนามเนี่ยคือ VinFast นะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าขาดทุนต่อเนื่องแล้วก็จนต้องขายกิจการหลักๆออกไปนะพวกที่ธุรกิจหลักเขาพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตห้างอะไรพวกนี้เขาก็ขายออกไปแล้วก็จะมาอุ้มธุรกิจรถไฟฟ้าของเขานั่นเองแต่ผมว่านี่มันค่อนข้างเหนื่อยมากเลยนะสำหรับพวกรถไฟฟ้านะคือจีนก็เก่งนะครับตัวอเมริกาเองก็มีเทสลานะครับแล้วคือจะมาแข่งกันคือเอาง่ายทั่วโลกอัดเงินรัฐบาลอัดเงินให้กับกลุ่มนี้มากเพราะว่าต้องการให้เกิดการจ้างงาน ในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็อยากกระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วยในตัว แต่ผลลัพธ์ก็คือโอ้โหตอนนี้แข่งกันเดือดจัดเลยนะครับก็ล้มหายตายจากแน่นอนนะก็ต้องสู้กันไป ต้องดูต่อไปนะก็นี่เป็นแค่คร่าวๆสำหรับรถไฟฟ้านะที่กระแสแรงมาช่วงนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเริ่มแบบ พบผู้ที่อ่อนแอก็จะตายไปเรื่อยๆนั่นเองนะก็เดี๋ยวจะเขาเห็นนะ สุดท้ายพวกนี้ก็จะเหลืออยู่ไม่กี่เจ้าหรอกนะครับที่ครองตลาดประมาณนั้น ถัดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ มีเขาเรียกอะไรนะ นัก economic หรือว่านักวิเคราะห์ของ Bank of America นะถือได้ว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของเฟดเลยนะ Bank of America นี่คือใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่ใช่แบงก์ชาตินะคนละอันกันแต่ชื่อมันคล้ายๆแล้วกันพูดง่ายๆคือมีคนเนี่ยในคนวิเคราะห์ของเขาเนี่ยออกมาพูดว่า ถ้าเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยเนี่ยครั้งถัดไปของเฟดที่จะลดดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นสัญญาณจุดเริ่มต้นของความเลวร้ายนั่นเองนะครับเขาบอกว่าถ้าเริ่มลดดอกเบี้ยเนี่ยเขาเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ยสภาพเศรษฐกิจอเมริกาคงจะใกล้จะมีอะไรบางอย่างที่ แย่แล้วหรือว่ามีข่าวแย่ออกมาแล้วเพราะไม่งั้นเนี่ยคงไม่ลดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่าเขาคิดว่าคงจะลดก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีข่าวตามมาอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่าผมก็เลยซึ่ง แน่นอนนะครับก็ผมก็คิดเหมือนกันว่าคือถ้ามันไม่เกิดปัญหาเนี่ยเงินเฟ้อจะลงได้ยังไงในอเมริกาตอนนี้เงินเฟ้อเป็นปัญหานะครับแล้วก็มันถึงมันจะไม่ได้รุนแรงมากตอนนี้นะแต่มันก็ไม่ได้ลงไม่ได้ดีขึ้นนะครับถึงมันจะไม่ได้พุ่งเหมือนก่อนหน้านี้ตอนโควิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่โควิดหรือว่าหลังโควิดอะไรเงี้ยนะแต่พูดง่ายๆก็คือทรัพย์สินหลายๆอย่างในอเมริกาหรือว่าเอาง่ายคือพวกหุ้นพวกอะไรเนี่ยเก็งกำไรฟองสบู่จัดเลยนะครับคือถ้าลดดอกเบี้ยจริงแล้วไม่เกิดวิกฤตอะไรเลยโอ้โหหุ้นไม่ขึ้นตายกันไปข้างนึงเลยเหรอนะครับคือแบบ ขึ้นอย่างเดียวอย่างเงี้ยคือคนแบบคนอเมริกันก็แห่ซื้อกันกระจายเลยนะครับคือตอนนี้ก็ทำอยู่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคือแจกเงินให้กับคนง่ายๆนะครับซึ่งในตลาดทุนมันไม่ควรเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับคือมันผิดหลักการนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เกิดวิกฤตอะไรเลยหรือไม่เกิดปัญหาอะไรเลยทางเศรษฐกิจหรือว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะแข็งแกร่งตลอดเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะผมเชื่อว่าต้องเกิดเพราะแต่ว่าแค่ไม่ใช่ตอนนี้นะเพราะทองคำเลยยังไม่ขึ้นตอนนี้เท่านั้นลงมาแบบนี้เนี่ยคือเป็นโอกาสที่คุณจะซื้อและซื้อมากซื้อน้อยอะไรก็ว่าไปแต่นี่คือจุดเริ่มเข้าซื้อของผมแล้วนะครับประมาณนี้แหละ แล้วก็ถือหน่อยเป็นสไตล์ของผมก็คือซื้อแล้วถือหน่อยมันจะไม่ได้ขึ้นทันทีนะต้องบอกว่าไม่รีบขึ้นนะครับมันซื้อตรงนี้อาจจะไม่รีบขึ้นแน่ๆแต่ว่ามันต้องมีของบ้างแล้วนะสำหรับคนที่ไม่มีนะประมาณนี้แหละ มาดูข่าวสัปดาห์นี้นะครับจะเห็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะวันพุธเดี๋ยวดูได้เลยนะครับถ้าตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแย่ๆออกมาดีนะครับดีกว่าคือออกมาสูงกว่าคาดได้เยอะเนี่ยหรือออกมาสูงกว่าคาดก็พอเนี่ย เผลอๆเท่ากับคาดเนี่ยนะครับราคาทองก็ร่วงแล้วนะผมว่านะคือ 3.4 ตามคาดเนี่ยมันไม่ได้น้อยนะมันเยอะนะแล้วมันก็ยังเป็นปัญหามันจะทำให้ลงมาที่ 2% ได้ยังไงนะคือมันแบบ มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะกดดันไม่ให้เฟดลดดอกเบี้ยได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะก็ผมว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกนะครับ พอมาดูวันพฤหัสนะครับจะเห็นว่าจะมี FOMC หรือว่า ประกาศเกี่ยวกับพวกนโยบายของเฟดนั่นเองนะครับก็จะมีตอน ตีหนึ่งครึ่งวันพฤหัสนะครับจะมีเฟดมาพูดนะครับตรงนี้ราคามักจะเหวี่ยงนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าเขาจะ น่าจะออกมาในทรงประมาณว่า ยังไม่รู้ว่าจะลดดอกเบี้ยตอนไหนนะครับเพราะว่าถ้าเขาพูดเมื่อไหร่ว่าลดตอนไหนเนี่ยหรือลดเร็วกว่าเดิมเนี่ยตลาดเก็งกำไรจัดกว่าเดิมนะซึ่งเขาไม่ต้องการอย่างนั้นนะเขาไม่ต้องการอย่างนั้นเลยนะเขากลัวตลาดฟองสบู่จัดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องพูดอย่างนั้นให้มันไม่ให้ความมั่นใจว่าจะลดคือลดอาจจะลดจริงเร็วหรือช้าไม่รู้นะครับ แต่ว่าเขาจะไม่สามารถพูดได้เพราะถ้าเขาพูดเมื่อไหร่นะ ทุกทรัพย์สินจะขึ้นกระจายนะครับถ้าเขาพูดว่าเขาจะลดดอกเบี้ยเร็วแต่ถ้าพูดว่าจะไม่ลดเนี่ย ตลาดก็ตกใจอีกนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะมันเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ให้ความมั่นใจนะแบบนี้นะ ประมาณนี้นั่นเองนะก็ผมก็เลยจะบอกว่าถึงเราจะเห็นว่าข่าวมันเป็นอย่างนี้นะครับทองคำเลยต้องมีติดพอร์ตบ้างเพราะเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาประกาศว่าเขาจะลดนะมันขึ้นแรงเลยนะครับตอนนั้นนะมันซื้อไม่ทันเลยนะมันอาจจะขึ้นมาก่อนก็ด้วยนะเพราะจะมีวงในรู้ก่อนอะไรเงี้ยนะ ถัดมาเนี่ยก็จะมีตัวของPPI นะครับเป็นเงินเฟ้อตอนทุ่มครึ่งอีกนะครับก็เป็นเงินเฟ้อภาคผู้ผลิตนะก็ เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันแต่ว่า CPI จะรุนแรงกว่านะวันพุธเนี่ยวันพฤหัสก็จะมีเงินเฟ้ออีกเอาง่ายๆนะก็น่าจะเหวี่ยงอีกตอนทุ่มครึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลจะเห็นว่าข่าวน่าจะมีวันพุธแล้ววันพฤหัสแค่2วันนะครับนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรก็รอดูได้ว่าทองจะ rebound ได้หรือไม่แต่ถ้า rebound ขึ้นมานะครับบอกเลยว่า ก็ถ้าคนซื้อไปแล้วเนี่ยมีของแล้วเนี่ย rebound ขึ้นมาคุณก็ไม่ต้องทำอะไรใจเย็นๆแล้วถ้ามันลงมาใหม่เนี่ยถ้าลงมาที่เดิมที่เราเคยซื้อก็ไม่ต้องทำอะไรเหมือนกันเราจะซื้อเพิ่มก็ต่อเมื่อลงไปต่ำกว่านั้นนะครับก็ผมก็บอกแล้วมันมีโอกาสอยู่นะถ้ามันมา 2,250 เนี่ย ก็มีโอกาสนะครับคือถามว่าเป็นขาขึ้นจริงแต่ว่าระยะสั้นตรงนี้มันยังไม่ใช่ไงนะเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะลงลึกกว่านี้นะครับแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็รู้สึกว่าการที่ ผมไม่อยาก ให้แบบว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยลงมาเยอะจริงแล้วไม่ให้ซื้อเลยเพราะอยากคิดว่าลงมาเยอะกว่านี้เยอะเนี่ยผมไม่อยากพูดอย่างนั้นนะเพราะว่า อย่างน้อยที่เราเห็นตอนนี้คือตัวเลขจ้างงานสหรัฐมันเริ่มแย่แล้วถึงมันจะไม่ได้แย่นะแต่มันก็ดูไม่ได้ดีเท่าเมื่อก่อนอ่ะ มันก็มีโอกาสที่เดือนถัดไปมันจะแบบแย่ขึ้นหรือเปล่าถ้ามันดันแย่ขึ้นมาเร็วอย่างเงี้ยโอเคมันเริ่มชัดแล้วว่า เขาเรียกอะไรอะ ทองคำปรับฐานใกล้จบแล้วเราจะขึ้นจริงนะครับมันจะขึ้นจริงแล้ว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะขึ้นไปแล้วซึ่งผมก็ไม่อยากให้แบบว่าตรงนี้ราคาตรงเนี้ยไม่มีใครซื้อเลยก็แปลกๆมันก็ไม่ถูกต้องนะครับมันควรต้องมีของบ้างแล้วตรงนี้นะครับ ถามว่าจะลงไปรอลุ้นข้างล่างใช่รอลุ้นข้างล่างได้ครับแต่ว่าการที่จะไม่มีของตรงนี้เลยเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงนะครับที่เป็นความเสี่ยงที่ไม่มีเลยอ่ะมันผิดนะครับ นั่นคือหลักการของผมนั่นเอง ถัดมาในส่วนของเนื้อหา macro เนี่ยผมก็ต้องอัปเดตตัวเลขนิดนึงนะก็เป็นตัวเลขเกี่ยวกับ ปริมาณเงินนะครับน่าสนใจก็คือปริมาณเงินที่เฟดเนี่ยผลิตออกมาหรือพิมพ์เงินออกมานะครับในดอลลาร์ในระบบทั้งหมดนะจะมีการบันทึกเป็น record สถิติเอาไว้จะเห็นว่ามันจะมีเส้น slope เส้นสีแดงที่ผมขีดไว้นะแต่เฮียแน่เนี่ยล่าสุดหลังโควิดเนี่ยเส้นสีฟ้ามันพุ่งกระจายขึ้นมาก็คือผลิตเงินเยอะมากใช่ไหมแล้วก็เริ่มมีการชะลอลงมานิดนึงนะครับแล้วก็เริ่มทรงๆแล้วไม่ได้ลดลงใช่ไหม สิ่งที่มันตามมาล้อกันมาเลยคือตัวของ consumer นะครับ price index หรือว่าพูดง่ายๆก็คือ เงินเฟ้อภาคผู้บริโภคเนี่ยหรือว่าค่าใช้จ่ายที่คนอเมริกันใช้เนี่ยมันพุ่งขึ้นตามเลยนะก็เรียกได้ว่าพุ่งขึ้นตามปริมาณเงินที่เพิ่มขึ้นเลย ซึ่งนี้ก็อธิบายได้ว่าดอลลาร์เนี่ยเสื่อมค่า นะครับแต่แค่ตอนปัจจุบันนี้มันแข็งค่าเมื่อเทียบเงินบาทเทียบค่าเงินหยวนเงินเยน ต่างๆเนี่ยมันแข็งแต่ว่าในตัวของมันเองจริงคือมันอ่อนนะครับก็เพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลที่ทองคำเนี่ยมันเลยแพงนั่นเองนะครับ และ หลังจากนี้เนี่ยถามว่าเป็นยังไงต่อก็ไอ้ธีมนี้เนี่ยมันยังไม่หยุดนะมันหยุดไม่ได้นะเพราะว่า หลังจากนี้มันจะไม่มีคำว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยเห็นไหมมันจะมีแต่แบบเอ้ยจะลดดอกเบี้ยตอนไหนเมื่อไหร่ที่ลดเนี่ยมันก็จะเป็นการกระตุ้นให้ตัวของเขาเรียก money supply เนี่ยมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวของทองคำเนี่ยมันก็จะขึ้นอีกนั่นเองนะครับนี่คือระยะถัดไปนะ อันนี้พูดให้เห็นภาพใหญ่นะครับแต่ว่าระยะสั้นตรงนี้เนี่ยโอเคมันเป็นภาพแบบ จะได้ต้นทุนเท่าไหร่เนี่ยมันแล้วแต่ดวงด้วยเหมือนกันนะเราก็มาถึงวันนี้แล้วต่ำกว่า 2,300 แล้วเนี่ยจะให้ไม่มีของเลยมันก็ไม่ใช่นะครับก็ต้องมีบ้างนะ ถัดมาเนี่ยก็อันนี้ก็จะโชว์ตัวเลขของFed Watch ก็คือแบบการประมาณการเรื่องดอกเบี้ยของเฟดนั่นเองนะครับจะเห็นว่าปัจจุบันอยู่ที่ เนี่ยนะครับดูเมาส์ผมนะอยู่ที่5เนี่ยนะครับไอเนี่ยอะไรนะ 5.5% นะครับแต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยคิดกันว่ากันยาเนี่ยเมื่อก่อนกันยานะมันจะแบบมั่นใจมากกว่านี้นะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะมีแนวโน้มมากกว่านี้ที่จะลดดอกเบี้ยนะครับก็คือลดถ้าลดจาก 5.5 มันจะกลายเป็น 5.25 ใช่ไหม1 step ตอนแรกเขาคิดว่ากันยาจะลดนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือพอไอตัวเลขจ้างงานสหรัฐประกาศออกมาเนี่ยกลายเป็นแบบมั่นใจน้อยลงเฉยนะครับว่ามันจะลดดอกเบี้ยเดือนกันยานะครับทองก็เลยร่วงเข้าไปใหญ่ไงถามว่าเนี่ยมันก็เป็นตลาดก็งงนะว่าเอ้ยตัวเลขจ้างออกมาก็แย่ดิทำไม แนวโน้มลดดอกเบี้ยมันถึงดูช้าออกไปล่ะคำตอบก็คือ 4% มันไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ตลาดมันก็ เห็นในยุโรปเนี่ยสภาพเศรษฐกิจเขาลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยมันแบบมันไม่ได้ดีใช่ไหมทั่วโลกมันไม่ดีหมดเลยคุณจะแบบจะไม่ ตัวเลขจ้างคุณมันจะไม่ได้แย่ขึ้นนิดหน่อยมันเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหมมันแบบโดยรวมมันตลาดมันคิดไว้อยู่แล้วอ่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันแบบแย่แค่นิดเดียวเนี่ยแล้วเงินเฟ้อก็ไม่ได้ดีดูของทุกอย่างเก็งกำไรหมดเนี่ยภาพรวมเนี่ยเขาก็เลยได้ข้อสรุปมาว่า มันจะลดดอกเบี้ยได้ยังไงนะครับมันก็เลยยืดออกไปอีกนะก็ยืดออกไปเผลอๆปีนี้ไม่รู้ลดด้วยหรือเปล่านะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็เลยบอกเลยว่า การปรับฐานของทองคำที่เกิดขึ้นตอนเนี้ย มันจะเล่นข่าวนี้แหละกันว่าเอ้ยปีนี้จะลดไหมจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่าเนี่ยเราอย่าไปกลัวมากนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ เอาง่ายคือเราต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเล่นข่าวเนี่ยและเนี่ยแหละคือช่วงโอกาสในการเก็บทองนะครับประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวพอเมื่อไหร่ที่แบบเอ้ยไม่นะเราจะลดดอกเบี้ยจริงจังแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหตอนนั้นเนี่ยทองขึ้นไปแล้วเราแค่ถือลุ้นกำไรเยอะอย่างเดียวนะตอนนี้คือ รอจังหวะสะสมสะสมอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้อันนี้พูดให้ดูแบบ ที่ผมพูดเลยทั้งหมดอะว่าเกี่ยวกับเงินเฟ้อเนี่ยแล้วปัญหาที่มันจะ control ไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ยเขาจะเล่นกันอยู่แล้วก็ยังเล่นต่อนะครับแล้วก็จะพูดถึงเรื่องเฟดไม่ลดดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวปีนี้อาจจะไม่ลดเดี๋ยวมันจะมีข่าวอย่างเงี้ยพูดมาเยอะขึ้นนะครับทำให้ทองคำเนี่ยโดนกดดันนั่นเองนะครับนี่ก็จะยังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับในช่วงเวลาสั้นๆตรงนี้นะครับ มาเรามาดูในส่วนของเทคนิคกันบ้างนะครับตัวของเทคนิคเนี่ยผมเปิดเป็นกราฟ real time เลยแล้วกันนะก็จะเห็นว่าดาวโจนส์มาเริ่มจากดาวโจนส์เนี่ยจะเห็นว่าทรงดาวโจนส์เนี่ยมันไม่ได้แย่เลยเห็นไหมคือเห็นไหมจ้างงานสหรัฐออกมาดูไม่ดีใช่ไหมไม่ดีนิดหน่อยอ่ะขึ้นมาที่ 4% แต่ว่าดาวโจนส์เนี่ยมันไม่ได้ลงเลยนะแล้วมันก็ไม่ได้ดูแย่ด้วยนะคือทรงมันก็เป็นขาขึ้นอยู่นะครับยังไม่ได้ดูอ่อนแออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเอ้ยการที่ตัวเลขว่างงานสหรัฐขึ้นมานิดนึงเนี่ย เขากลัวหรือเปล่าตลาดกลัวว่ามันจะเกิดวิกฤตไหมอะไรยังไม่มีนะครับยังไม่มีเพราะไม่งั้นดาวโจนส์ลงไปแล้วนะครับไม่งั้นดาวโจนส์มาเพราะฉะนั้นเนี่ย ทองคำณตอนนี้เนี่ยก็คือมันยังไม่มีข่าวดีมาพูดนะครับพูดง่ายๆนะเขายังไม่เล่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นตัว support อันหนึ่งว่าทองคำยังไม่ขึ้นตอนนี้แบบขึ้นจริงๆอ่ะขึ้นไป all time high ยังไม่ใช่นะครับ ประมาณนี้ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ bond yield นะครับ bond yield สหรัฐเนี่ยเด้งเลยนะครับก็โอเคแหละก็เด้งขึ้นมากดดันทองคำทำให้บาทอ่อนนะครับอันนี้ก็เป็นธีมที่ผมพูดไปว่าเงินบาทเนี่ยมันกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งนะครับประมาณนี้ ก็ใช่นะครับบาทเงินบาทก็อ่อนก็ช่วยทองไทยอยู่นะแต่ก็สุดท้ายก็คือ 40,000 ผมก็มานะครับ <laughs> โอเคก็ช่วยแล้วแต่ก็ 40,000 ก็ต้องมาอยู่ดีเพราะมันลงมาเยอะ อันนี้คือการที่ผมตีไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับแล้วผมก็ทองกราฟทองนะก็ผมก็อธิบายไปตลอดเลยนะครับนานมากประมาณเกือบ2เดือนเลยนะก็จริงๆการปรับฐานโดยทั่วไปมันใช้เวลา2เดือนถึง3เดือนนะครับหรือว่ามากกว่า2เดือนแน่ๆเพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะ2เดือนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่ามีแนวโน้มเหมือนกันว่าอาจจะใกล้ปรับฐานเสร็จหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย ก็ผมก็เลยไม่อยากให้คนราคาตรงนี้ไม่อยากให้คนกลัวโดยไม่กล้าซื้อเลยแต่ว่าก็ไม่กล้าให้ซื้อเต็มที่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนมันยังไม่เล่นข่าวเงินเฟ้อมากพอผมรู้สึกมันเล่นน้อยเกินไปนะมันต้องเล่นมากกว่านี้ก่อนแล้วคนก็ยังไม่ค่อยกลัวด้วยมันดูผิดธรรมชาติไปนิดนึงอ่ะนะเพราะฉะนั้นเลยก็เลยคิดว่าตรงนี้เริ่มมีของแต่ไม่ใช่ all in นะครับไม่ใช่ซื้อหมดหน้าตักนะให้เรารอว่ามันเผื่อลงไปลึกกว่านั้นนะครับ ก็ลึกกว่านั้นเนี่ยก็ลงไปเลยนะครับก็ 2,250 เป็นการประมาณการคร่าวๆเท่านั้นแล้วก็ 2,200 ถ้วนอะไรเงี้ยแต่เราตรงนี้โซน 2,300 ถึง 2,200 ถ้วนเนี่ยเอาง่ายๆคือทยอยซื้อนะครับประมาณนี้ แต่ว่าอย่าซื้อติดกันอย่าซื้อราคาซ้ำๆกันนะครับประมาณนี้เป็นการกระจายความเสี่ยง โอเคก็ถัดมาทางคำถามทางบ้านนะก็ไม่ค่อยมีอะไรนะวันสัปดาห์นี้นะก็ผมก็ไม่ผมก็พูดหมดแล้วแล้วกันในเนื้อหาส่วนใหญ่นะก็ไม่มีใครถามอะไรเข้ามาก็ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรเพราะฉะนั้นใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ได้เลยนะจะได้มาพูดคุยในส่วนนี้นะ โอเคครับก็คลิปนี้เพื่อไม่ยาวเกินไปเนี่ยก็ต้องบอกว่า healthy investment เนี่ยผมพูดไปเสมอนะครับก็เป็นการทยอยซื้อหลักการคืออย่าซื้อราคาซ้ำๆที่เดิมนะครับให้กระจายราคานะครับเป็นการกระจายความเสี่ยงประมาณนี้เนาะ healthy investment เนี่ยถ้าเรามีเนี่ยยังไงคุณกำไรแน่นอนในการลงทุนแค่กำไรมากกำไรน้อยแต่คือกำไรแน่นอนนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยจะเป็นกำลังใจให้ทีมงานInterGOLDมากขอบคุณครับบ๊ายบาย